สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกับสาวอีสานบ้านๆเช่นเคยจ้า มื้อนี้สาวอีสานบ้านๆมาหายกกระดุ้งคือเก่า หมายเดิมจ้าพี่น้องจ้า อยู่หนองหัวแฮดนั่นล่ะจ้า แต่ว่ามื้อนี้น้ำลดลงหลายแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสิถืกปลาบ่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบด้านอันสาวอีสานก็เป็นท้องทุ่งนาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็เป็นหนองใหญ่ หนองใหญ่แบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันนะจ้า ว่ามื้อนี้สาวอีสานสิได้ปลาบ่ ไปเบิ่งกันเลยจ้า บาดแรกสิแหกหมานบ่น้อพี่น้องจ้า เมื่อวานนี้น้ำมันขึ้นแหน่จักหน่อย น้ำมันก็ไหลเอื่อยๆ มันก็ได้ปลาจ้าพี่น้อง คันน้ำบ่ไหลก็บ่ถืก ปลาขาวมนสองตัวพี่น้องจ้า ขาวมนน้อย สาวอีสานย้ายหม่องมาอยู่พี้พี่น้อง ปลาขาวมนคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า พอได้จับอยู่จ้า ซ่อยเป็นกำลังแรงใจกดซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์ ให้สาวอีสานบ้านๆคนนี้นำเด้อจ้า สู้ๆไปนำกันเนาะพี่น้องจ้า หาอยู่หากินคือเก่าคือเดิมนั่นแหละจ้าพี่น้อง บ่รู้สิไปไส ตามวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้า ยกกระดุ้งหาปลา หาอยู่หาอยาก ปลาขาวมนจ้า กับกุ้งฝอยตัวหนึ่ง พอได้อยู่พี่น้อง นี่จ้า โอ้ สาวอีสานเอากระบอกตักดีกว่า ค่อยถนัด เอาโจกตักดีกว่าจ้า ปลาขาวมนจ้าพี่น้อง คือเก่านั่นแหละพี่น้อง ปลาอยู่ในไอ้หนองหัวแฮดส่วนมากกะสิได้จั่งซี้กันเนาะจ้า ปลาขาวมน ปลาขะแยง ปลาเข็งจั่งซี้นะจ้า ปลาใหญ่ก็แล้วแต่ฟลุกจ้า แต่เมื่อวานนี้แหละสาวอีสานได้ปลานิลตัวหนึ่ง เอาไปปิ้งกินกับตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้ว อิ่มท้องไปมื้อหนึ่งจ้า เป็นจั่งใด โอ้ ได้หลายอยู่ตลาดเนาะ
โอ้ย แล่นไปคลองน้ำต้นบ่ได้
บ่ ยกอยู่นี่นะได้บ่
ฮะ
เป็นจั่งใดคือได้หุบ
แม่น้ำได้อยู่เพื่อห่าง
กระดุ้งห่าง เจ้ากระดุ้งจักศอกหั่นน่ะ
แล้วก็
กระดุ้งเจ้าน่ะจักศอก
สี่ห้านี่ล่ะ
โอ้ ห้าติ
ใช่ไหม
โอ้ ได้หลายอยู่
คันอดได้กินอยู่ มันถืกบาทละหลายอยู่
แม่นนี่จ้าพี่น้อง เพิ่นมาหายกกระดุ้งตั้งแต่เช้า มาก่อนสาวอีสานบ้านๆนี่จ้า เราก็ได้ปลาหลายเติบ ยกอันปลาให้เอฟซีเบิ่งนะจ้า
<laughs> นี่นะ มาตอนบ่ายก็ได้หลายเติบ
นี่จ้า เพิ่นสิกลับแล้วพี่น้อง กระดุ้งสี่ศอกแล้ว สาวอีสานบ้านๆก็สิค่อยจ่อมไปนี่ล่ะพี่น้อง บัดท่ามันถืก
ปลาขาวมน เออ ปลาเข็งกับปลาดุกด้วย
ปลาเข็งจ้าพี่น้อง มันบ่อนเข้ากระดุ้งสาวอีสานพอดี <laughs> จักสิได้หลายฮอดมื้อวานบ่ฮู้พี่น้องสาวอีสานได้3 โลกว่าพุ่นน่ะ สาวอีสานกลับไปเฮ็ดปลาร้าคั่วปลา ที่เหลือตัวใหญ่ๆก็คัดไว้ปิ้ง คือว่านั่นล่ะจ้า พอได้แล้วแลงแล้วไอ้นั่นเฮา
สิโรยน้าจะได้เดี๋ยว
<laughs>
กระดุ้งด่างน้อยอยู่เนี่ย
เนาะ อันนี้6 ศอกตัวน่ะ6 ศอก
7 ศอกบ่
6 ศอก
6 ศอก มันสิไปเอา6 ศอกค่ะละ บ่ฮอดเทื่อ
6 ศอกกับ4 ศอกอยู่บ้านอันนึง
ได้อยู่เขามานั่งอยู่เนี่ย
ปลาขาวม่วนจ้าพี่น้องจ้าปลาซิวน้อยตัวหนึ่งจ้า โอ้ยลืมเอาอีกกุ้ง กุ้งตัวหนึ่ง ไม่ได้เอาแนวมาห้องดากเนาะพี่น้องจ้า นั่งย่องย่อปวดขาเหลือเกินเดี๋ยวสาวอีสานมาบ้านไปหาขอนมานั่งก่อนจ้า <laughs> หาขอนใส่นอนี่เนาะ มานั่ง โอ้ย ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ก่อนไม่ มานั่งก่อนจ้าปวดขา นี่เหมาะเลยบัดเนี้ย บอนกลางกระดุมแล้วพี่น้องจะเป็นปลาอีหยังจ้า เขาบ่ เขาอยู่พี่น้องปลาเข็งปลาขาวจ้า มาถือ
พ่อเลยนะ แล้วก็มาปลูกทุกปีทุกปี แล้วก็ขึ้นบ้านแด้ อันเบี้ยเดียวอยู่หั่นน่ะแป๊กข้าวหั่นน่ะ ใบที่ใบข้าวหั่นน่ะ อันนี้ อันนี้ขึ้นเท่านั้นละ
อ๋อพี่น้องปลารดจ้า พี่น้องจ้าปลารดนี่จ้า ปลารดกับปลากระเดิดน้อยปลาขาวไปจังซั่นล่ะพี่น้อง จ้า โอ้ยมันๆเด้อ นี่ สาวอีสานบ่ได้กินข้าวเช้าเดี๋ยวสาวอีสานสิพาพี่น้องมากินหมาก แก้วมังกรนำกันนะจ้าห้องท้องไปก่อนเนาะ เฮาก็ได้มื้อนี้ หมากแก้วมังกรสาวอีสานเอามา2หน่วยจ้า สีแดง เดี๋ยวสิให้พี่น้องกินนำ จ้า ไม่ได้เอามีดมาพี่น้อง สาวอีสานก็สิได้ปอกทั้งหน่วยนี่แหละ กินห้องท้องนำกันจ้ามากินแก้วมังกรจ้า สีมันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องสีแดงสีชมพู
หวานฉ่ำพี่น้อง แซ่บดีจ้า เป็นผลไม้ยาเย็นเนาะ กินแล้วมันก็เย็นท้องดี หวานพี่น้องจ้า
ปลาเค็งกับปลาขาวจ้าพี่น้องจ้า จ้า พี่น้องตอนนี้สาวอีสานบ้านๆกะสิกลับแล้วจ้าเพราะว่ามื้อนี้บ่หมานปานใดเอาไว้โอกาสหน้าฝนมาฟ้าใหม่แล้วเฮาค่อยมายกกันต่อเนาะจ้า มาเบิ่งผลงานที่สาวอีสานยกมื้อนี้ นี่จ้าเดี๋ยวสาวอีสานสิเปิดของให้พี่น้องเบิ่ง ได้ปลาพอส่ำนี้แหละพี่น้องบ่ได้หลาย นี่จ้า สาวอีสานเอาเข้าห่มจักบาทก่อนเพราะว่าพี่น้องอาจสิเบิ่งบ่เห็น จ้า ปลานิ่นน้อยสองตัว ปลาขาวมุ่นแล้วก็กุ้งจ้าพี่น้องส่วนมากสิเป็นกุ้งเข้าช่วงยามมื้อเว้น สิได้ดีจ้าแต่ว่าสาวอีสานสิได้กลับบ้าน ไปพักผ่อนเอาแห้ง เอาไว้ยามฝนไม่ฟ้ามาแล้วเฮาค่อยว่ากันใหม่เนาะจ้า เดี๋ยวสาวอีสานบ้านๆก็สิได้หาย่างเลาะเก็บผักบุ้งเก็บหยัง ตามไร่นาไปกินกับตำบักหุ่งบักหอยเนาะจ้าพี่น้อง เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวอีสานบ้านๆด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
ตอนนี้สาวอีสานที่ลงเก็บเอาหากันจองมาได้จ้าพี่น้อง จักแก่จักก่อนเก็บเอาเบิด โยนลงนี่แล้วพี่น้อง โยนใส่กำแพงหน้าไว้ก่อนจ้ะแล้วเราก็เก็บ โอ้ลมพี่น้องจ้ะดึงขาก็บ่ขึ้น โอ้ยเหี่ยพี่น้องจ้ะ สาวอีสานเอาใส่ถุงเขียวไว้กันจ้ะ พี่น้อง
ผักบุ้งยอดงามๆพี่น้องแต่ว่ามีบ่หลายจ้า ฮ้อนแดดพี่น้องสาวอีสานก็เก็บผักตากแดดอยู่นี่แหละ <laughs> หาเบิ่งยอดผักบุ้งว่าซั่น พอคือว่าผักบุ้ง